สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันกับยายแหววตามเคยค่ะ
น้อย
ติดตามอาการงัวน้อยเป็นลัมปีสกิน งัวของตาเทียมที่อยู่
นี่อย่าเลี้ยลูกอย่าเลี้ยลูก
ใกล้กัน กับคอกพ่อใหญ่สมชายไกลกันประมาณ50เมตรคอกนี่กะคิดว่าสิบ่รอดเป็นนาทีแรก
มันเจ็บ
เพิ่นกะกางมุ้ง เพิ่นกะกางให้ ติดไฟ เพิ่นกะติดไฟไล่แมลงบ่พ่อใหญ่ อันเจ้าของงัวเพิ่นก็บ่ประสงค์อยากออก บ่อยากออก YouTube เพิ่นก็เลยให้ข้อมูลยายแหววอยู่ใกล้ๆนี่ละ อันงัวตัวนี้มัน อายุได้จักเดือนแล้วพ่อใหญ่
เรียนกูกลัวนี่นะเรียนจิบกูมือนี่นะ
เดือน10กว่ามื้อแล้วบาดนี้มันนั่น ติดลัมปีสกินนี่ประมาณจักมื้อแต่มันมีอาการนี่
ประมาณ7-8 มือนี่ละ
น่ะ7-8มื้อคืออาการของ โรคมันระบาด กำลังสิรุนแรงล่ะค่ะคันแม่นเด็กน้อยก็แม่นไข้ ออกตุ่ม แล้วก็มีอาการไข้ซึมงัวสิเหงาเด้อคันมีอาการนั่นเป็นลัมปีสกินนี่ พาหะนำโรคก็คือแมงวันยุงเหลือบ บักเห็บแมลง ดูดเลือดทุกชนิดล่ะค่ะพี่น้องที่นำมาขนาดเรากางมุ้งก็ยัง ป้องกันบ่ได้อยู่ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง อาการของงัวพ่อใหญ่ มันมีอาการจั่งใดแหน่มื้อนี้ มันซึมแม่นบ่พ่อใหญ่
ซึมแน่มือนี่
แล้วบาดวิธีการป้องกันเจ้าป้องกันจั่งใดแหน่ที่ผ่านมานี่
ยากินยาพารายาแก้ ยาแก้อักเสบโอ้ยยาแก้อักเสบยา แก้แพ้
แก้แพ้เนาะ เพิ่นเห็นบ่แมงวันตอมมันบาดนี้ให้พ่อใหญ่นี่ไปเอา ยาอยู่ร้านที่เขาเจ้าขายยา ซุมื้อนี้ก็สิมีร้านขายยาเกี่ยวกับ งัวควาย เพราะว่าโรคลัมปีสกินนี่มันระบาดเขาเจ้าก็สิมียามาขายไปเอายามาฉีด ไล่แมลงเด้อพ่อใหญ่ มันสิมีดอกว่าไล่แมลงกับฉีดยาฆ่าเชื้อพวกโรคลัมปีสกินมันมาจากเชื้อไวรัสเด้ มันสิเป็นเชื้อไวรัส มาที่นี่ฤทธิ์ของอันเชื้อโรคอยู่ในร่างกายมันขี้ลงมันก็มีอยู่ในขี้ดินคือเก่ามีอยู่ในขี้ย่ำไปย่ำมาแล้วก็ไปนอนเกียกนอนเกียกแล้วก็สิเกียกโรคเจ้าของคือเก่า นี่กำลังเป็นผื่น เป็นผื่นเต็มตัวเลยค่ะพี่น้องบ่ทันได้ผื่นใหญ่บ่ทันได้ตุ่มใหญ่ เขาใส่ฉีด พยาธิผิวหนังบ่
มันก็ฉีดอยู่ มือที่แรก
งัวน้อยเฮาก็แฮ่ง ย้านมันแพ้ยาบ่แม่นหยังดอกเพราะว่ามันภูมิต้านทานบ่หลาย คือเอื้อยมันกับแม่มัน แต่ว่าสองตัวนั้นบ่เป็นแม่นบ่
มันเป็นแต่ลูกมันนี่ล่ะตัวน้อยๆนี่ล่ะ
ค่ะพี่น้องยายแหววก็ขอฝากมือใหม่เด้อที่บ่ทันประสบกับภัย โรคลัมปีสกิน อย่าฟ้าวดีใจคันพื้นที่ใดมีการระบาด คิดว่าบ่ช้าก็เร็ว คือคอกนี่เพิ่นป้องกันดีเห็นบ่มันก็ยังบ่พลาด แต่ว่ามันก็บ่เป็นงัวใหญ่ดอกมันสิเป็นงัวน้อย เพราะว่างัวน้อยมันสิเป็นงัวประเภทว่า ภูมิคุ้มกันโรคบ่หลาย อยู่นี่เบิ่งทรงก็สิแม่นเจ็บคิงปวดคิงเนาะนี่เนาะ น้ำตาไหลบ่มันมีอาการน้ำตาไหลพร้อมเด้
มันก็ไหล
นี่แหละคืออาการซึมของงัวที่เป็นลัมปีสกิน
มัน ไหลตลอด
นั่นละ คันสมมติว่า มัน
ล
เชื้อกระจาย
ังเจียก็ไหลลังเจียก็เศร้า
มันสิมีอาการน้ำตาไหลตัวพะไยอาการของโรค การรักษาก็บ่มีหยังได้พี่น้องรักษาไปตามอาการ ยานี่ก็บ่มียารักษาให้หายขาดโดยตรงโดยบ่มียารักษาแบบเฉพาะ ลัมปีสกินเฮารักษาไปตามอาการไข้ก็ ให้ยาแก้ไข้แก้ปวดเนาะ ถ้าอักเสบเฮาก็ให้ยาแก้อักเสบ ถ้าเป็นไปได้ก็ฉีดยาบำรุงให้มันก็ดีเด้อพ่อใหญ่ เพราะมันได้มีกำลังต้าน คันสมมุติว่างัวเจ้าล้มลงลูกกินหญ้าบ่ได้ให้เจ้าเอาหญ้าป้อนใส่ปากเด้อยายเทียม เจ้าอย่าเผลอ
มันกินนมอยู่เด้มันกินนมอยู่
พูดถึงว่าคันมันได้ล้มงัวบางตัวนี่ลูกกินนมก็บ่ได้ลูกกินหญ้าก็บ่ได้เห็นอยู่ในคลิปของเขาเจ้า
คันมันล้มแล้วมันไปบ่รอด
บ่ว่า อันคันเจ้าของคือพ่อเอาหญ้าไปป้อนแล้วก็เอานมไปใส่ปากให้มันนี่ถ้านมแม่นกินบ่ได้เฮาก็ฮีดเอาคันมันบ่ให้ฮีดเฮาก็เอานมป่องนมข้นนมหยังมาให้มันกินพอได้มันได้มีแฮง มันก็สิสู้โรคได้จักหน่อย
มันกินซุมื้ออยู่นม มื้อนี้มันก็กินอยู่
หญ้าหมู่นั้นพยายามเอาใส่ปากให้มันคันมันไปกินบ่ได้ ค่ะ คลิปนี้ยายแหววกะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งอาการ งัวตะเทียมกำลังสิเริ่มเป็นลัมปีสกิน กำลังเริ่มเด้อค่ะบ่แม่นเป็นมาโดนกำลังเริ่มยังสิสู้ต่อไปอีกครบได้1เดือน สิเซาบ่เซาจังสิฮู้ เดี๋ยวนี้นี่คือกำลังเริ่มต้นของอาการ
แต่ว่างัวแม่งัวมันไปคิดบนเพิ่นว่าบ่โดนเนี่ยตาย
นั่นละส่วนมากก็บ่โดนงัวน้อยนั่นมันทนบ่ได้
เป็นจักมื้อมันมา
เมื่อวานนี่เจ้างัวตากแดดแม่นบ่
จังว่ามัน
ข้อสำคัญเด้อพี่น้อง ถ้างัวพี่น้องเป็น โดยเฉพาะงัวน้อยเนาะ งัวใหญ่งัวน้อยก็คือกันล่ะ คันงัวเป็นนี่อย่าเอางัวไปตากแดดเป็นเด็ดขาด เพราะว่าโรคนี้มันร้อนในอยู่แล้ว คันเฮาเอางัวไปกินหญ้าตากแดด มันซ้ำแพร่ระบาดของโรคขึ้นทันทีเลย จากตุ่มหน่อยๆมันก็สิพืดขึ้นทันทีเลย มันไปแฮงวันเถาะคันมันถูกแดดโรคนี่ เฮาพยายามให้เอางัวไว้ห่มไว้ในคอกเฮาตลอด ห้ามเอาตากแดด ยามมื้อแลงก็ดังไฟให้มันนำ
กินไผกินมันบ่เป็นบ่ได้เนี่ย
ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายแหววกะมา
โอ
แนะนำแนว้ทาง
สูนี่
แล้วก็พามาเบิ่งงัวพ่อใหญ่เทียมเป็นแนวทางให้พี่น้องมือให่ม่เลี้ยงงัว
อิ่มแล้วบ
ที่บ่ทันประสบกับโรคลัมปีสกิน คันเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ฟ้าวรักษาของเจ้าของเด้อค่ะพี่น้อง งัวคอกใดบ่ทันได้เป็นก็ให้กินยาแก้ไข้รัดไว้คือคนนี่ล่ะคันเป็นสิ มีบาดมีทรงเฮากินยาแก้ไขรัดไว้มันก็สามารถบรรเทาอาการได้ ไข้ก็สิบ่มีงัวก็คือกันล่ะคันเป็นสิบ่คือแหน่ก็กินยารัดไว้ ซ้ำปศุสัตว์เพิ่นมา แต่หาลางเที่ยเฮาบอกหมอปศุสัตว์มาก็บ่ได้ทันใจเนาะพ่อใหญ่แม่นบ่ เพราะว่าเขาเจ้าไปหลายหม้องเฮาก็ต้องป้องกันเองตัวเอง โดยที่ว่าเอายาพารา ยาแก้อักเสบมาให้กิน ก็แล้วแต่สิเอายี่ห้อใดล่ะยาแก้ไข้ยาแก้อักเสบมันมีหลายยี่ห้อเอายาคนนั่นล่ะ แม่ยายแหววเอามาให้งัวกินนี่ก็ถือว่าอาการมันก็ดีขึ้นหลายอยู่หลังจากที่ฉีดยารอบสองมาก็บ่ได้ฉีดมีแต่ให้ยาไปตามอาการ เดี๋ยวนี้งัวยายแหววก็ หายดีขึ้นแล้วแต่ว่าก็บ่100%ประมาณ 80%แล้ว ค่ะก็โอเคเนาะค่ะสำหรับคลิปมาติดตามเบิ่งอาการงัวของตาเทียมมื้อนี้ยายแหววขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่อีกคือเก่าค่ะ